นี่นะครับสภาพไม้ของเขาก็เป็น ขางคล้องนะครับพวกเนี่ยนะครับพี่น้อง <coughs> ลุ้นกันแต้มต่อไปนี่เจออีกแล้วครับพี่น้องลอยอองลองอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้มาดูนะครับตายครับพี่น้อง เบิ่งครับ ปลากดครับผม เหยื่อปลาหมอเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ อาจจะมืดแน่เด้อครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้นะครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม เจอกับช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วแล้วครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง พามาดูเบ็ดครับมื้อนี้ คลองวังจิกครับผม แถวใกล้ๆบ้านนะครับ ตำบลคลองหินปูนอำเภอวังเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับผมเหยื่อปลาหมอครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังไดนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกเบิดคืนครับผม เมื่อเช้านี่ก็ตกครับ ตอนออกมาดูเบ็ดนะครับผมพี่น้อง จนได้หลบฝนก่อนนะครับ ไปไปดูกันเลยครับผมว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับผมเมื่อคืนเนี่ยผมได้มายามครับเล่ปักเบ็ดของเฮานะครับพี่น้องเป็นคลอง คลองใหญ่นะครับคลองวังจิกนะครับพี่น้อง ตัวน้ำใสครับผม น้ำขึ้นจักหน่อยครับผมนี่ ปลาลอยลองอยู่นี่ครับ นี่ครับผม ตายครับ ตายเนี่ยบ่ถิ่มเด้อครับปลาเนี่ยเอาไปเฮ็ดเหยื่อกบครับ ใส่กับบ่ไกลกันหรอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีหม่องใส่นะครับมันค่ำนะครับมันหกเบื้องหญ้าครับ น้ำขังฟังครับพี่น้องหกเต็มเลยครับผม เอาหลังนี่โดนครับพี่น้อง นี่ มาแล้วครับผมแต้มแรก เรียกว่าบุโดนหลังนี่ นี่ปลากดครับผม นี่ครับผม ปลากดครับผม ตัวงามเลยครับผม นี่ครับ ถือว่าโอเคครับผมแต้มแรกครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยครับผม นี่นะครับสภาพไม้ของเขาก็เป็น ขางคล้องนะครับพวกเนี่ยนะครับพี่น้อง ประมาณกับมาแล้วครับแต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง <coughs> ลุ้นกันแต้มต่อไปนี่เจออีกแล้วครับพี่น้องลอยอองลองอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้มาดูนะครับตายครับพี่น้อง เบิ่งครับ ปลากดครับผม เหยื่อปลาหมอเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ อาจจะมืดแน่เด้อครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้นะครับพี่น้อง ก็ถือว่ายังมีความหมานครับพี่น้อง ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ก็ได้ ครับขออนุญาตเก็บเลยครับผม เบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ครับพี่น้องโอ้ย ฝนน่าจะไหม้ครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับผมพี่น้องอาจจะบ่ได้ถ่ายทำให้ดู เบิดเด้อครับคันฝนตกมานะครับผมตอนนี้ก็ลิ่นๆแน่แล้วครับ โอ้มืดฟ้ามัวดินครับพี่น้อง ฝนใหญ่สิมาอีกแล้วครับ ห้ามเข่าคนอีกแล้วพี่น้องผู้ใดเฮ็ดให้เฮ็ดนะ ใส่กันหลังนี่ บุกมาผีครับพี่น้อง อู้ลำบากครับอู้ อู้ เปียกเบิด ไปพี่น้องไปสร้างฝนบ่ทันมาครับผม ยามยามน้ำกันไปเรื่อยดูน้ำกันไปเรื่อยครับผม จะมีความหมานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ โอ้ลำบากครับจะสิได้แต่ละคลิปนี่พี่น้อง อืม เนี่ยไปเห็นขาวๆอยู่แล้วครับข้างล่างครับพี่น้อง ไปดูกันครับว่าปลาอย่างครับผม ปลาอะไรครับผม นี่ครับ ขาวๆครับพี่น้อง อืมปลากดอีกแล้วครับ ปลากดครับพี่น้องนี่ ปลากดครับผม แต้มสวยแล้วครับผมพี่น้อง ครับ ขออนุญาตเก็บเลยครับผม เบ็ดตอนนี้เพิ่งยามได้สิบสองหลังครับพี่น้องเหลือแปดหลังครับ ทั้งหมดยี่สิบขั้นครับเอามาครับพี่น้อง มันยางไกลเติบนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้านะครับลงบ่ได้ครับนี่ หญ้าน้ำขางคลองนะครับยางมาแตะพูนครับไกลเติบแล้วครับพุ่น เหลืออีกแปดหลังครับผมไปรับชมน้ำกันครับผม ไปรับชมน้ำกันครับพี่น้อง อันนี้เป็น ผมหมึกม่วงครับมืดแน่เด้อครับพี่น้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไปรุ่นไปยาน้ำกันครับอยู่แถวนี้สองหลังครับพี่น้อง มีความมันให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับผม กอไผ่กอไผ่ครับ ปลายังเข็งยังดิ่นอยู่ครับพี่น้อง มาทันหล่อนครับ ปลากินเบ็ดบ่เจ้านี่ นี่ครับปลาเข็งยังอยู่ครับ หลังหนึ่งอยู่ฝุ่นครับ เป็นจังไดหลังนี้ โอ้ยปลาเข็งยังคือเก่าครับพี่น้อง บ่มีปลาครับ มันเป็นคลองเงียขึ้นมาจากคลองใหญ่นะครับแถวนี้ พี่น้อง ไปแต่ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับผม ฝนมาแล้วครับบาทนี้พี่น้อง เบ็ดเหลือหลังหนึ่งครับอยู่พุ่นครับพี่น้อง ถ่ายทำให้ดูหรือเปล่านะครับไปดูน้ำกันครับผม โทรศัพท์จะเปียกหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อครับผม มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมายอยู่ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปสรุปแต้มกันอยู่บ้านนะครับพี่น้อง อันตรายครับผม ฝนฝ่ามาแล้ว หลังสุดท้ายอยู่นี่ครับผม โอ้ผมมีความหมายเนาะครับหลังสุดท้ายก็ได้ โอ้ยปลาเข็งครับพี่น้องผมนึกว่าเป็นปลาไงเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับฝนมาแล้วครับผมหอดบ้านนะเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ ก่อไฟครับหนาว ตากฝนมากครับ ก็มาสรุปแต้ม กันครับสรุปยอดนะครับว่าปลาเบ็ดสิได้จักตัวกันเนี่ยนะครับผมไปดูน้ำกันนะครับผม ปลาเบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลากดสามตัวครับปลาบูตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาเบ็ดครับยี่สิบขั้นครับแต่ว่า หาเบ็ดได้สิบแปดหลังครับนับผิดหรือเปล่านะครับเหมือนว่าเนี่ยเอาไปใส่นะครับเฝ้านะครับพี่น้อง หรือว่ามันหายกับบุรูคือกันนะครับได้มาสิบแปดหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวดูตัวปลากันครับผม นี่ครับตัวปลาครับตัวงามครับปลากดเหลืองครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ครับปลาบูครับ สี่กับปลาบูครับพี่น้อง ก็มีความหมานอยู่ครับพี่น้อง ยี่สิบขั้นครับ แต่ว่าเห็นเบ็ดสิบแปดหลังครับ อาจจะได้ใส่สิบแปดนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ผลงานเฮาครับ ก็ถือว่าหมานเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วคือเก่าครับผม หาอยากหากิน แบบวิถีชีวิตบ้านๆนะครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับ ว่าจะพาไปหาอยากหากินทางใดนะครับพี่น้องก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเด้อครับ ยามเบ็ดมื้อนี้ก็ ลำบากมากครับฝนก็ตกครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายทำให้ดูละเอียดแล้วครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับผิดพลาดประการใดก็ ขอกราบขอโทษด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม